เมื่อครับผมผู้กู้นะครับ ยืมเงินแล้วครับผมบ่ชำระภายในกำหนด เจ้าหนี้ควรทำยังไงครับ
ครับเจ้าหนี้ก็ทำใจก่อนพี่น้อง <laughs> หมายความว่าอย่างสิครับพี่น้องครับถ้าหนี้ที่มีกำหนดระยะเวลาหรือหนี้ที่ระบุในสัญญากำหนดไว้เป็นตามปฏิทินแกงกันแล้วแต่แล้วลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้เจ้าหนี้มีสิทธิ์ดำเนินการได้ทันทีบออันนี้เป็นไปตามข้อบัญญัติหรือข้อกฎหมายที่มันกำหนดไว้ เจ้าหนี้อาจจะใช้วิธีการโดยการบอกกล่าวทวงถามเป็นหนังสือหรือติดโนติสว่า
หนังสือบอกกล่าวทวงถาม
บอกกล่าวทวงถามนั่นแหละครับคือโนติสครับอาจจะบอกกล่าวทวงถามก่อนก็ได้หรือครับหรือถ้าเป็นหนี้ที่มีกำหนดระยะเวลาอยู่แล้วก็บ่จำเป็นที่ต้องทวงถามถือว่ามันผิดนัดแล้วเมื่อผิดนัดบ่ชำระหนี้ก็ใช้สิทธิ์ทางศาล เป็นการโต้แย้งสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
คำถามจากทางบ้านครับท่านอาจารย์ครับ ในกรณีนะครับผมทำสัญญากู้ยืมกันนะครับ ในการกู้ยืมกันดอกเบี้ยตามกฎหมายนะครับผม คิดดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ครับดอกเบี้ยร้อยละ10นี่ ต่อวัน สามารถทำได้หรือไม่ครับ
เงาครับอันนี้พี่น้อง FC เฮาครับโดยเฉพาะผู้ที่ไปยืมเงินนอกระบบ หรือผู้ที่ไปยืมเงินนายทุน
ครับ
หรือว่าผู้ที่ปล่อยมีอาชีพปล่อยเงินกู้ส่วนใหญ่จะเจอครับดอกร้อยละ3แน่ร้อยละ5แน่ร้อยละ7ร้อยละ20ร้อยละ10ต่อมือ เนี่ยแต่ตามกฎหมายเฮานี่บ่สามารถคิดได้ในอัตราร้อยละ3ต่อมือหรือร้อยละ5ร้อยละ7ต่อมือบ่ได้เด้ผิดกฎหมายพอกฎหมายเฮาคิดเป็นอัตราร้อยละ15 บาทต่อปีเด้
ต่อปี
ต่อปีบ่เป็นต่อเดือนเด้พี่น้อง้
โอ แต่ว่าทันร้อยละ10ต่อมือนี่เป็นดอกเบี้ยที่
ผิดต่อกฎหมาย
พี่น้องมีปัญหาเรื่องของกฎบัตรกฎหมายครับผมสามารถคอมเมนต์นะครับผมติดตาม Facebook นะครับมาแล้ว Channel ทางช่อง YouTube ครับผมท่านเชี่ยวชาญ
ครับ
ฝากกด
ไลค์กดแชร์หรือว่าแสดงความคิดเห็นได้ตอบทุกคอมเมนต์ครับ
ครับผมแล้วเจอกันครับ